เรามากดฝากันนะครับ งานเลี่ยมพระกดฝา กดฝาหน้าฝาหลัง เรามาล้นแผ่นให้อ่อนเลยนะครับ ล้นแผ่นให้อ่อน ทั้งหน้าและหลัง จากนั้น เราก็มาวางใส่กับบล็อกตัวผู้ แล้วก็เล็งด้วยบล็อกตัวเมีย กดไว้สักแป๊บหนึ่ง แล้วเราก็หนีบเข้าไป จากนั้นก็กดแอร์ปั๊ม เข้าไป เรียบร้อยครับ การกดฝาหน้า ฝาหน้าฝาหลังกดเหมือนกันครับ ปล่อยให้มันเซ็ตตัวสักแป๊บหนึ่ง ให้ฝาเย็นสักแป๊บหนึ่งให้เซ็ตตัว อ่า แล้วก็มาทดสอบดูว่า ขึ้นฉากไหม ขึ้นฉากขึ้นสันไหม เรียบร้อยครับ การกด วิธีกดฝาหน้าฝาหลังงานเลี่ยมพระ ขอบคุณครับที่รับชม